พ่อแม่พี่น้องครับที่ผ่านมา เศรษฐกิจชนบทของประเทศไทยถูกแช่แข็งเพราะอะไรครับ หลายๆท่านอาจจะบอกว่าเพราะไม่มีงานไม่มีโอกาส ใช่ไหมครับ ลองนับอาชีพหลักๆที่อยู่ในต่างจังหวัด หรือพื้นที่อื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ มีอะไรบ้างครับไม่ทำเกษตรรับราชการ ขายของ รับจ้างทั่วไป ใช่ไหมครับ ลูกหลานของเราเก่งๆที่เชียงใหม่ผมมีโอกาสได้ ไปหาเสียงกับคุณพันอาจครับ ถ้าเฉพาะในส่วนของเรื่องสตาร์ทอัพเด็กที่จบมาในเชียงใหม่มีศักยภาพเยอะแยะแต่สุดท้ายไม่มีงานที่นี่ก็ต้องไปทำที่กรุงเทพ ไม่ก็ไปทำที่ต่างประเทศ คำถามครับ คำถามก็คือทำไมงานและโอกาส ถึงมีความกระจุกตัวอยู่ที่เมืองหลวง ทำไมถึงไม่เกิดการกระจายตัวอยู่ที่ต่างจังหวัดทำไมที่ผ่านมาประเทศไทย เศรษฐกิจชนบทถึงถูกแช่แข็ง พ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ว เปล่าผมตั้งใจจะถามว่าเขาจะกระจายอำนาจกันกี่โมง เมื่อเช้าไปขึ้นเวทีดีเบต ที่คณะรัฐศาสตร์มช.มาครับ พบว่าที่เชียงใหม่ คือจังหวัดตัวจริงเสียงจริงที่เราอยากได้อำนาจอยากได้งบประมาณอยากได้ตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาจัดการปัญหา พัฒนาคุณภาพชีวิตของเชียงใหม่จริงๆพ่อแม่พี่น้องครับ ก่อนที่ผมจะพูดถึงนโยบาย ต่างๆนานาที่คุณพันอาจชัยรัตน์ ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะมาสื่อสารครับพ่อแม่พี่น้อง การเลือกตั้งครั้งนี้วันที่1 กุมภาพันธ์นี้มีความสำคัญอย่างไร แน่นอนที่สุดครับ ผมไม่เชื่อว่าวันที่1 กุมภาพันธ์นี้ จะเป็นเวทีในการกู้หน้ากู้ศักดิ์ศรีของใคร ไม่ใช่เป็นเวทีที่บอกว่าเป็นเพราะการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว พรรคก้าวไกลชนะมา7 เขตครั้งนี้เขาถึงแพ้ไม่ได้ สนามนี้ไม่ใช่สนามศักดิ์ศรีของพรรคประชาชนแต่คือสนามคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ใช่ไม่ใช่ พ่อแม่พี่น้องครับการเลือกตั้งทุกครั้งคือโอกาสในการสร้างการเปลี่ยนแปลง สำหรับผมครับ ครั้งนี้ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องจะออกไปตัดสินใจ เข้าคูหาแล้วกาให้กับพรรคประชาชน ผมมีอีกหนึ่งสิ่งที่วันนี้อยากมาสื่อสารถึงพ่อแม่พี่น้องทุกคนโดยตรงครับ เมื่อสักครู่คุณธนาธรบอกแล้วว่าวันนี้ไม่ได้มาขอเสียงอย่างเดียวแต่ขอแรงด้วยใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน ช่วยกันสื่อสารต่อจากนี้ครับ ช่วยกันสื่อสารต่อจากนี้คืออะไร ที่ผ่านมาประเทศไทยเราครับ มีเรื่องหลายๆเรื่องที่ผิดปกติ แต่เราเจอมันทุกวันจนเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ น้ำประปาไม่สะอาดไหลไม่แรงไหลบ้างไม่ไหลบ้างหลายๆพื้นที่หลายๆอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่เป็นเรื่องปกติไหมครับ เป็นเรื่องเจอจนปกติแต่เป็นเรื่องไม่ปกตินะฮะ ใช่ไหม เด็กเรายุคนี้อ่ะไม่ใช่ไม่ต้องยุคนี้ก็ได้ยุคไหนสมัยไหนยุคผมก็เป็น จบมาจากมหาวิทยาลัยคิดอย่างแรกก่อนเลย ต้องกู้เดี๋ยวต้องกู้ซื้อรถ ใช่ไหมไม่ก็ต้องมีบ้านสักหลังหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้ามีเงินเยอะหน่อยอ่ะก็ซื้อรถยนต์มีเงินน้อยหน่อยเราก็ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ ใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราไปดูประเทศที่พัฒนาแล้วคุณภาพชีวิตเขาดีๆแม้แต่คนรวยก็ใช้รถเมล์แม้แต่คนรวยก็ใช้ขนส่งสาธารณะ แต่บ้านเราสิครับลองถามพวกเราทุกคนสิ เรามีความฝันอย่างแรกๆทำงานจบมาคืออะไร ซื้อรถ เป็นเรื่องปกติไหม ปกติแต่มันไม่ปกตินะ มีเรื่องอะไรอีกครับมีเรื่องอะไรอีกที่มันไม่ควรเป็นเรื่องปกติแต่มันปกติในบ้านเรา เวลาเราเจ็บป่วยป่วยไข้ พ่อแม่พี่น้องที่ต้องใช้สิทธิรักษาไม่มีเงินไปเข้าโรงพยาบาลเอกชนในต่างจังหวัด ต่อคิวเข้าโรงพยาบาลตีสี่ตีห้า หลายๆที่เนาะเอารองเท้าแตะไปวางจองคิว ปกติไหม ปกติอีกแล้ว มันปกติยังไงนะ สิ่งที่ผมอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนช่วยกันสื่อสารคือเรื่องนี้แหละครับ เราเกิดมาในประเทศนี้ ที่โครงสร้างอำนาจรัฐที่เป็นรัฐรวมศูนย์ โครงสร้างอำนาจรัฐที่กดทับศักยภาพของชาวเชียงใหม่ โครงสร้างอำนาจรัฐ ที่กดทับ ศักยภาพของชนบทเศรษฐกิจชนบท โครงสร้างอำนาจรัฐที่สร้างให้ประเทศไทยกลายเป็นรัฐที่เป็นเมืองโตเดี่ยวอยู่ที่กรุงเทพมหานคร มันเป็นโครงสร้างอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมใช่ไหมครับ แต่เราเกิดมาในโครงสร้างอำนาจรัฐแบบนี้ตั้งแต่เกิดเราเลยมองว่ามันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม เรามาช่วยกันทำให้1 กุมภาพันธ์นี้ให้เรื่องไม่ปกติที่เป็นเรื่องปกติ กลับกลายเป็นเรื่องปกติที่ดีกว่าได้ไหมครับผมพูดแล้วเริ่มงงแล้ว เอาว่าโดยสรุป สิ่งที่ผมอยากต้องการครับ คืออยากให้พ่อแม่พี่น้องมาช่วยกันขีดเขียนจินตนาการใหม่ให้กับประเทศนี้ครับ ที่ผ่านมาอนาคตใหม่ก้าวไกล เราขีดเขียนจินตนาการหลายครั้งและเขียนจนเป็นผลสำเร็จจนเกิดผลเป็นรูปธรรมครับ อนาคตใหม่ สิ่งที่คุณธนาธรออกมาสื่อสารเขาบอกว่า การเมืองเป็นเรื่องของทุกคน พรรคมวลชนเกิดขึ้นได้จริงไม่จริง พรรคก้าวไกลพี่ต๋อมชัยธวัฒน์ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ขีดเขียนจินตนาการใหม่ให้เกิดขึ้นในประเทศนี้เขาบอกว่าพรรคมวลชนพรรคที่เป็นของทุกคนชนะการเลือกตั้งได้จริงไม่จริง ชนะการเลือกตั้งได้ไม่พอสโลแกน การเลือกตั้งครั้งนั้นเราบอกว่าอะไรกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วจริงไม่จริง ใครเป็นใครใครอยู่ข้างประชาชนตัวจริงไม่จริงเราเห็นหมดแล้วใช่ไหม นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ผมบอกว่าการเลือกตั้งทุกครั้งคือโอกาสในการเปลี่ยนแปลง การเลือกตั้งทุกครั้ง คือเวทีให้พวกเรามาจินตนาการใหม่ร่วมกัน ว่าประเทศไทยเชียงใหม่ที่เราอยากเห็น เราอยากเห็นสังคมไทยสังคมในเชียงใหม่เป็นอย่างไร พ่อแม่พี่น้องครับ จินตนาการต่อจากนี้ของพรรคประชาชนสิ่งที่ผมอยากเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาร่วมวาดฝันด้วยกัน หลังจากที่เราประสบความสำเร็จในการสร้างพรรคมวลชนในการชนะการเลือกตั้งมาแล้ว เราไม่ได้มองสนามนี้เป็นแค่สนามในการปกป้องศักดิ์ศรี ที่เราชนะสสเขตมาถึง7เขตแต่เรามองว่ามันเป็นสนามที่จะผลักดันสังคมไทยไปข้างหน้าอีกหนึ่งระดับครับ จินตนาการใหม่นั้นคืออะไรครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับผม ผมอยากสร้างประเทศไทยอยากสร้างเชียงใหม่อยากสร้างรัฐ ที่รับประกันความสุขสมบูรณ์ของราษฎรทำได้ไม่ได้ พ่อแม่พี่น้องครับความสุขสมบูรณ์ของราษฎรนั้นย่อมหมายถึงคุณภาพชีวิตในทุกๆด้าน นโยบายที่ทุกท่านได้ขึ้นมากล่าวบนเวทีปราศัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาอนาคตของลูกหลาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบสาธารณสุขการดูแลสุขภาพของพ่อเฒ่าแม่แก่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำประปาสะอาดขนส่งสาธารณะและการจัดการอบจ.ที่โปร่งใสตรงไปตรงมา ทุกๆนโยบายต่างๆเหล่านี้คุณภาพชีวิตที่ดีต่างๆเหล่านี้ เกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าเราไม่เริ่มที่การเมืองท้องถิ่น ดังนั้นครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ถ้ามีพรรคการเมืองระดับประเทศ ออกมาสื่อสารว่าจะทำอย่างโน้นจะทำอย่างนี้ จะทำให้คุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องดีขึ้น แต่ไม่เคยให้ความสำคัญไม่เคยให้ความจริงใจกับการกระจายอำนาจไม่เคยลงมาทำงานแบบนี้แล้วบอกว่าอยากจะให้เชียงใหม่จัดการตัวเองได้ พวกเขาขี้จุครับ ผมบอกได้เลยจากการทำงานการเมืองของพวกเรามา เห็นปัญหาเห็นโครงสร้างอำนาจรัฐที่บิดเบี้ยว หนทางเดียวที่จะทำให้ประเทศนี้ชาวเชียงใหม่ทุกคนมีคุณภาพชีวิตไม่ต่างจากประเทศโลกที่หนึ่งหนทางเดียวครับ ต้องทำให้การเมืองท้องถิ่นดี การเมืองท้องถิ่นดีสำหรับผมครับเริ่มต้นง่ายๆ เริ่มต้นง่ายๆ การเมืองที่ตรงไปตรงมาอาสามาทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ และผมก็มีความเชื่อมั่นครับ ว่าคุณพนาชัยรัตน์พร้อมกับทีมสอบจ.ของพรรคประชาชน พวกเราเข้ามาด้วยเจตจำนงแบบนี้ นี่คือเจตจำนงทางการเมืองของพวกเราที่ตัดสินใจเข้ามาทำการเมืองตั้งแต่ต้นครับ พ่อแม่พี่น้องครับ จังหวัดเชียงใหม่เราเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพเยอะ เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวระดับโลกเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคเหนือ สิ่งที่พวกเราต้องการครับ เราต้องการผู้นำ ที่มองไปข้างหน้า เราต้องการผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ ว่าจะพัฒนาเชียงใหม่อย่างไร ให้การกระจายตัวทั้ง ของเศรษฐกิจนั้นตกถึงไม้ถึงมือพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกคนไม่ใช่เฉพาะในตัวอำเภอเมืองครับ พ่อแม่พี่น้องครับจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีปัญหาความเหลื่อมล้ำลำดับต้นๆของประเทศนะครับอยู่อันดับที่3คุณพนาชัยรัตน์มีนโยบายไม่ใช่เฉพาะการพัฒนาในตัวอำเภอเมืองครับ เราแบ่งการพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่เป็น5คลัสเตอร์ครับ5กลุ่ม กลุ่มแรกในตัวอำเภอเมืองแน่นอนที่สุดทุกท่านทราบดีครับเรามีศักยภาพในการพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจสตาร์ทอัพ คนคนนี้ก็เป็นหนึ่งคนที่มี คุณวุฒิคุณสมบัติที่เพียบพร้อมจากการเป็นอดีตผอ. NIA ด้านเหนือครับ เรามีศักยภาพในการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์การพัฒนาปางช้าง ทิศใต้ครับเศรษฐกิจลำไยผมเพิ่งกลับมาจากลำพูนเชื่อมต่อลำพูนออกแม่สอด ไปทางมหาสมุทรอินเดีย ทิศตะวันออกครับ เรามีในเรื่องของ หัตถกรรมเสร็จสินค้าปราณีตต่างๆทิศตะวันตกครับ เราเป็นเมืองแห่งความหลากหลายกลุ่มพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์ ที่มีจำนวนประชากรมากถึง1 ใน 5ในจังหวัดเชียงใหม่ ยังมีในเรื่องของปัญหาที่ดินปัญหาสิ่งแวดล้อม ที่พวกเราต้องเข้าไปจัดการ พ่อแม่พี่น้องครับ นี่คือนโยบายที่พวกเราตั้งใจออกแบบมาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ทุกคนทุกอำเภอ สามารถเข้าถึงคุณภาพชีวิตที่ดีได้เท่าเทียมกัน ปัญหาเรื่องฝุ่นครับ ปัญหาเรื่องฝุ่นผมยืนยันว่าอบจ.เป็นกลไกสำคัญ ที่จะเข้ามาจัดการเรื่องนี้ครับ ที่ผ่านมา เวลาที่เกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆสิ่งที่พวกเราประสบพบเจอคืออะไรครับ ไม่มีเจ้าภาพ หน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้เข้าไปเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ผมมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับอบจ.ครับ จะสามารถทำงานเป็นกลไกเป็นเจ้าภาพเป็นศูนย์กลางที่ดีในการจัดการปัญหาเรื่องภัยพิบัติได้ สิ่งที่ผมเห็นเวลาที่เกิดปัญหาน้ำท่วมในภาคเหนือครับเวลาที่ผม ครั้งล่าสุดที่ผมมาเข้าพื้นที่มาดูปัญหาด้วยตัวเอง สิ่งที่ผมเจอคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือหน่วยงานแรกๆที่เข้าไปหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเพียงแต่เขาขาดงบประมาณขาดเครื่องมือขาดบุคลากร ดังนั้นครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นปัญหา ด้านอื่นๆด้านการศึกษาด้านสาธารณสุข ผมอยากยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องว่าการเลือกตั้งครั้งนี้1 กุมภาพันธ์นี้ ส่งผลโดยตรงกับคุณภาพชีวิต ของพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกคนครับ ผมมีเรื่องอยากสื่อสารเรื่องสุดท้ายครับวันนี้ก่อนบอกลาเวทีกันไปแต่พวกเราไม่ไปไหนพรรคประชาชนจะอยู่ข้างพ่อแม่พี่น้องตลอดไป อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากมาสื่อสารครับ พ่อแม่พี่น้องครับที่ผ่านมา เศรษฐกิจชนบทของประเทศไทยถูกแช่แข็งเพราะอะไรครับ หลายๆท่านอาจจะบอกว่าเพราะไม่มีงานไม่มีโอกาส ใช่ไหมครับ ลองนับอาชีพหลักๆที่อยู่ในต่างจังหวัด หรือพื้นที่อื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ มีอะไรบ้างครับไม่ทำเกษตรรับราชการ ขายของ รับจ้างทั่วไป ใช่ไหมครับ ลูกหลานของเราเก่งๆที่เชียงใหม่ผมมีโอกาสได้ ไปหาเสียงกับคุณพันอาจครับ ถ้าเฉพาะในส่วนของเรื่องสตาร์ทอัพเด็กที่จบมาในเชียงใหม่มีศักยภาพเยอะแยะแต่สุดท้ายไม่มีงานที่นี่ก็ต้องไปทำที่กรุงเทพ ไม่ก็ไปทำที่ต่างประเทศ คำถามครับ คำถามก็คือทำไมงานและโอกาส ถึงมีความกระจุกตัวอยู่ที่เมืองหลวง ทำไมถึงไม่เกิดการกระจายตัวอยู่ที่ต่างจังหวัดทำไมที่ผ่านมาประเทศไทย เศรษฐกิจชนบทถึงถูกแช่แข็ง คำตอบสำหรับผมครับเกี่ยวข้องกับวันที่1กุมภาพันธ์นี้ เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมืองเกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตครับ ถ้าที่ผ่านมาประเทศไทยในทุกจังหวัดในทุกหัวมุมเมืองเราไม่ได้อยู่ในโครงสร้างอำนาจรัฐรวมศูนย์แบบนี้ อยู่เมืองไหนก็คุณภาพชีวิตดีการศึกษาดี ระบบสาธารณสุขดีมีงานมีทำอยู่ในจังหวัด ของตนเอง ผมเชื่อว่าภาพของประเทศไทยในวันนี้จะไม่เป็นแบบนี้ครับ ดังนั้นความสำคัญของวันที่1กุมภาพันธ์นี้สิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนช่วยกันสื่อสารต่อครับนอกจากกาเพื่ออนาคตของชาวเชียงใหม่1กุมภาพันธ์นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่พวกเราจะต้องช่วยกันกาเพื่ออนาคตของประเทศนี้ครับ สุดท้ายครับสุดท้ายจริงๆ สิ่งที่ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับมีความรู้สึกในใจวันนี้กลับไปร่วมกัน ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องเชื่อในพลังของตัวเองครับ เสียงของคนตัวเล็กตัวน้อยเท่านั้นที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ วันนี้ เสียงของพวกเราที่มีความสำคัญเราต้องช่วยกันขยายผลต่อไปบอกต่อนะครับ การเลือกตั้งวันที่1กุมภาพันธ์นี้มีความสำคัญกับทุกๆคนอย่างที่ผมได้บอกไปแล้ว เราช่วยกันบอกต่อเพื่อให้วันที่1กุมภาพันธ์นี้ เป็นสอบจ.เป็นนายกอบจ.สีส้มทั้งจังหวัดได้ไหมครับ ขอเสียงดังๆอีกสัก3ที1กุมภาพันธ์นี้กาเบอร์1กุมภาพันธ์นี้กาเบอร์1กุมภาพันธ์นี้กาเบอร์ ขอบคุณครับ
ขอเสียงให้กับพี่เท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนอีกครั้งครับผม